มองหลังด้วยอ่าโอเคไป วันนี้ก็มี <coughs> สอนขับขี่นะครับอ่าสอนแบบตัวต่อตัวนั่นเองนะครับ นักเรียนเรามีความมุ่งมั่นมากนะครับ คือถ้า ฝึกอะไรแล้วยังไม่ได้ดีก็จะไม่ไปต่อนะครับ วันนี้เราก็มาฝึกซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ฝึกซ้ำเหมือนเดิมเลย นะครับ อ่า โอเคไล่น้ำหนักไล่น้ำหนักปั๊บเฮ้ยโอ้โห เยี่ยมเลยนะครับอ่าสลับขา เข้าเกียร์อุ้ยเหี้ย เข้าเกียร์ตามปึ๊บ โอเคไปครับ นี่ฮะ